จับตากระแสการปรับคณะรัฐมนตรีกันต่อนะคะยังมีการถามกันแล้วก็พูดคุยติดตามเกาะติดกันอยู่ทุกวันนะคะวันนี้นายกรัฐมนตรีพร้อมแกนนำพรรคเพื่อไทยไปรับประทานอาหารกลางวันกันที่นอกสถานที่นะคะสื่อมวลชนก็จับตากันว่าจะมีการหารือเรื่องอะไรบ้าง
อ่า
จะมีเรื่องของการปรับครม.ไหมนะคะแล้วประเด็นสำคัญก็คือมีรายงานว่าคุณทักษิณชินวัตรก็เดินทางไปร่วมรับประทานอาหารด้วยนะคะโดยเมื่อเวลาประมาณ
อ่า
11:55 น.ค่ะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเดินทางถึงโรงแรมโรสวูดนะคะด้วยรถประจำตำแหน่งโดยมีรถของนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและรถประจำตำแหน่งของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ตามมาในขบวนด้วยค่ะสื่อมวลชนก็รายงานกันนะคะว่านายกรัฐมนตรีมาพบแล้วก็รับประทานอาหารกลางวันร่วมกับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งทางโรงแรมไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปด้านในนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะปักหลักอยู่ริมถนนหน้าโรงแรมค่ะ หลังจากนั้นประมาณ1ชั่วโมงรถประจำตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีก็นี่ค่ะเดินทางออกมาจากโรงแรมแล้วก็เดินทางกลับไปยังทำเนียบรัฐบาลนะคะ ด้านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เดินทางเข้าทำเนียบในช่วงบ่ายใช้เวลาประมาณ40นาทีเดินทางกลับท่ามกลางกระแสข่าวที่สื่อมวลชนรายงานกันนะคะว่ารายชื่อคณะรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐยังไม่ลงตัวรวมถึงคาดว่าการเข้ามาวันนี้เนี่ยอาจจะมีการหารือกันเรื่องลงพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและระยองของนายกรัฐมนตรีในวันเสาร์นี้ด้วยค่ะ
ครับ
ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยให้สัมภาษณ์ระหว่างปฏิบัติภารกิจอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะคะถึงกรณีที่มีข่าวว่าเตรียมปรับเปลี่ยนตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีโดยไม่มีชื่อรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยเนื่องจากต้องการให้การทำงานต่อเนื่องและได้ประเมินรัฐมนตรีทั้ง8คนก็ทำงานอย่างเต็มที่ซึ่งทางคุณอนุทินบอกว่าส่วนตัวก็แจ้งกับนายกไปแล้วว่าพรรคภูมิใจไทยขอไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรซึ่งนายกรัฐมนตรีก็รับทราบค่ะ
เราอยากให้งานของเรามีความต่อเนื่อง แล้วก็รัฐมนตรีในส่วนของพรรคภูมิใจไทยทั้ง8คนก็ทำงานอย่างเต็มที่ ผมต้องประเมินเบื้องต้นก่อนใช่ไหมผมประเมินแล้วทุกท่านก็ทำงานอย่างเต็มที่ แล้วก็ได้นำกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีว่าในส่วนของพรรคภูมิใจไทยก็ขอเป็นเหมือนเดิมไม่มีการปรับอะไรท่านก็รับทราบไปแล้วนะครับ